สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาไปร้านเสริมสวยครบวงจรที่สามารถไปได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชาย เพราะที่นี่มีบริการนวดทำเล็บทำผมร้านอาหารและคาเฟ่ในที่เดียวกัน ชาวฝั่งธนต้องถูกใจสิ่งนี้ค่ะ JumpeeBuri ตั้งอยู่ตรงสาย2ค่ะ ไม่ห่างจากตลาดสดธนบุรีนะคะ ไปตลาดแล้วแวะมาที่นี่ต่อสบายๆเลยค่ะ เมื่อขับรถเข้ามาจะเจอตึกแรกที่เป็นตึกทำเล็บและทำผมก่อนค่ะ ถัดมาเป็นร้านอาหาร และโซนนวดจะอยู่ด้านหลังตรงนี้เลยค่ะ ขวามือจะเป็นโซนต้อนรับ แล้วก็เป็นโซนนวดที่แยกเฉพาะออกมาให้เลยนะคะ รวมถึงอาคารทางด้านซ้ายมือนี้ด้วยก็เป็นโซนนวดเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นโซนนวดนี่คือเยอะมาก แต่แนะนำให้โทรจองก่อนทุกครั้งนะคะ เพราะมีสิทธิ์เต็มได้เนาะ วันนี้เรามาทำเล็บกันค่ะ ร้านทำเล็บที่หนึ่งในดวงใจยกให้ร้านนี้เลย เพราะว่าอะไรไปดูกันค่ะ ด่านทดสอบสุดหินค่ะ ด่านเลือกสี มันเยอะมาก พอเจอของจริงก็คือ จากที่จะทำสีหนึ่งกลายเป็นได้อีกสีหนึ่งซะงั้น และนี่คือป้ายราคาของทางร้านนะคะ ราคาค่อนข้างดีมากเลยทีเดียว ถ้าเทียบกับบริการที่ได้รับนะคะ ที่เราชอบที่สุดเลยคือทางร้านมี option ถอดสีเจลด้วยน้ำยานะคะ บางร้านมีแค่เจียอย่างเดียวเล็บพังมาก และนี่คือขั้นตอนที่ตัดหนังตกแต่งขอบข้างเล็บ แล้วก็เก็บขอบให้เรียบร้อยค่ะ แต่ประเด็นอยู่ที่เขาใช้เครื่องในการเก็บขอบให้กับเราค่ะ แทนที่จะใช้กรรไกรตัดแล้วมาเจ็บแสบทีหลังเนาะ นี่คือตอนที่เขาจุ่มน้ำยาดูแลผิวหนังรอบๆเล็บให้กับเราค่ะ เพื่อที่จะได้มีผิวหนังเนียนนุ่มสวย แล้วก็มีสุขภาพดีค่ะ เป็นการเพรพผิวเพื่อที่จะทำลายต่อล่ะค่ะประมาณนั้น มาถึงขั้นตอนการทาสีละค่ะ วันนั้นที่เราไปเนี่ยเลือกทาสีแบบลูกแก้ว ถ้าจำผิดขออภัย แต่ถ้าใครคุ้นชินนะคะ มันคือสีที่ไว้เอาแม่เหล็กอะมาดูดวนๆให้มันเกิดเป็นลวดลายขึ้นเนาะ การทาสีของเขาก็คือทาอย่างเบามือค่อยๆทาใจเย็นมาก เพื่อที่จะได้ให้งานออกมามีคุณภาพแล้วก็สวยงามนะคะ เขาใช้เวลาในแต่ละนิ้วนานมากค่ะ คือเก็บรายละเอียดทุกขั้นตอนจริงๆ นั่งดูเขาทำคือเพลินมาก รู้สึกอยากจะหลับ ใครเป็นเหมือนเราบ้าง คือดูขนาดแค่ดูคลิปยังรู้สึกเพลินแบบเกือบหลับอะเหมือนเวลาเราไปทำผมแล้วเรารู้สึกเคลิ้มอะค่ะ ถ้าไปวันเสาร์อาทิตย์คนค่อนข้างเยอะนะคะ แนะนำให้โทรจองล่วงหน้าตามเบอร์ที่แปะท้ายคลิปนะคะสำหรับวิดีโอหน้าเราจะพาไปที่ไหนรอติดตามชมกันค่ะ ขอบคุณที่ชมคลิปนี้ค่ะ